ค่อยพูด
เอาค่อยดูกันข้างนอกเนาะโอเคครับ
ความเข้มข้นของตัวละครนี้คือความ
ครับก็มีความเข้มข้นมันเพราะว่าเป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะปมหนักเหมือนกันปมหนักคือมันเป็นปมใหม่มากๆซึ่งหลายคนหลายคนอาจจะมีปมที่แบบเป็นปมมาตั้งแต่เด็กแต่ของเราเนี่ยมัน มันมาเจอในตอนโตซึ่งต้องแบกรับทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในมุมเรื่องส่วนตัวในมุมเรื่องของงานทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดไหนไหนจะเรื่องลูกอีกมันก็เลยค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแล้วก็เล่นค่อนข้างยากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องเก็บความรู้สึกของแต่ละคนมาไว้ที่ตัวเราเองอะไรเงี้ยมันก็ เหนื่อยครับพอเหนื่อยแล้วก็กินเยอะมันก็เลยมีความบวมนิดนึง
ออกตัวเฉยว่ะ
ครับแล้วก็ ครับออกตัวก่อนเพราะว่าก็เลยมีความบวมครับต้องต้องกินจริงครับเพราะว่ามันค่อนข้างเครียดครับจริงๆเป็นคน ผอมอยู่นะใช่แต่พอมันเครียดมันก็เลย กินเข้าไป ได้ครับแล้วก็ถ่ายอร่อยด้วยครับ
มันเป็นเพราะเรื่องราว